สวัสดีผู้ฟังที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รักไทย ช่องที่จะพาทุกคนมารู้จักเรื่องราวดีๆ และน่าภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเราครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ประเด็นความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กลายเป็นประเด็นที่คนไทยติดตามอย่างใกล้ชิด และที่สำคัญกว่านั้น มันถูกนำไปพูดถึงบนเวทีระดับโลกครับ เมื่อเร็วๆ นี้ ท่านสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย ได้ขึ้นกล่าวในที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ และได้กล่าวอย่างชัดเจนว่า กัมพูชาได้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง
Why are you two countries fighting?
Well, fighting, well, first of all, I want to say that Thailand did not start the clashes. The Cambodians were the first to fire. And right now, the clashes are unfortunately continuing. But you see, before the present situation, we had, after the signing of the Kuala Lumpur Joint Declaration, which committed us to implement a number.
ท่านรัฐมนตรีได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ทางกัมพูชาอ้างว่า ไทยเป็นฝ่ายโจมตีและขับไล่ผู้ลี้ภัย โดยย้ำว่าเรื่องพวกนี้คือการบิดเบือนความจริง แทนที่จะเป็นฝ่ายรุกราน ไทยกลับชี้ให้เห็นถึงพฤติกรรมก้าวร้าวของกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการวางทุ่นระเบิด การรุกล้ำด้วยโดรน หรือแม้แต่การกระทำที่เป็นภัยต่อความปลอดภัยของพลเรือนไทยที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดน ในขณะที่มหาอำนาจอย่างอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์หรือกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือมุมมองจากพลเมืองและสื่อต่างประเทศ ที่ส่วนใหญ่แล้วต่างออกมาสนับสนุนจุดยืนของไทย และชี้ชัดว่ากัมพูชาคือฝ่ายที่เริ่มความขัดแย้งก่อนครับ เรามาดูกันครับว่าเสียงจากต่างชาติเขาว่ายังไงบ้าง แหล่งข้อมูลจากต่างประเทศรวมถึงความคิดเห็นจากผู้ใช้โซเชียลมีเดียหลากชาติ ต่างออกมาให้การสนับสนุนประเทศไทย โดยมีใจความสำคัญที่พุ่งตรงไปที่กัมพูชา ว่าเป็นฝ่ายที่เริ่มการสู้รบ และพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง เริ่มจากทางยุโรป มีเสียงสนับสนุนที่ชัดเจนจากพลเมืองในยุโรปครับ ผู้ใช้ชาวสวีเดนท่านหนึ่ง ได้ออกมาแสดงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับไทย และระบุเป็นภาษาไทยชัดเจนเลยว่า ประเทศไทยไม่ได้เริ่มก่อน อดีตทหาร UN ชาวนอร์เวย์ท่านนี้สร้างความเคลื่อนไหวใหญ่ โดยเรียกร้องให้รัฐบาลนอร์เวย์หยุดให้เงินสนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้กับกัมพูชา และควรมาช่วยเหลือทหารไทยที่เหยียบทุ่นระเบิดก่อน
I don't think they will do anything about it, but I wrote my letter, the only thing I can do. And I want to say sorry to Thai people of what the Norwegian government decided and do.
Because I can almost guarantee you most of the Norwegian people is not agree with the government about this. So, sorry,
Okay.
I cannot do anything more, but I wrote letter to my prime minister and we
การเรียกร้องนี้สะท้อนความเชื่อที่ว่ากัมพูชาคือฝ่ายที่สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง และอดีตทหารท่านนี้ถึงกับกล่าวขอโทษคนไทย แทนการตัดสินใจของรัฐบาลนอร์เวย์เลยทีเดียวครับ นักข่าวที่กล้าพูดความจริง ต้องขอบคุณทอมมี่ วอลเกอร์ ที่ได้รับคำชมอย่างมากที่กล้าลงพื้นที่ชายแดนด้วยตัวเอง และยืนยันความจริงว่าไทยโดนรุกรานจากกัมพูชา บน TikTok เสียงจากทั่วโลกออกมาแรงมากครับ หลายคนกล่าวหากัมพูชาว่าเป็น Land of Fake News และเป็นประเทศที่เผยแพร่ข้อมูลบิดเบือน นอกจากนี้ยังมีข้อกล่าวหาที่รุนแรงว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน และได้โจมตีเป้าหมายพลเรือนสำคัญ อย่างเช่นโรงเรียนและโรงพยาบาลตามที่มีการกล่าวหาอย่างกว้างขวาง
我是中国人，最近泰国跟柬埔寨的战争已经在中国的央视新闻上上映了，但是有一些人他不知道真相。我之前去过泰国，在那边旅行过，也待过一段时间。泰国那边的人很好相处，并不是他们现在网上说的那种。
这个视频我要说一下泰国和柬埔寨战争的新闻，我要用中文哈。
A million people impacted. That included hundreds of thousands of people being displaced. Now the remnants of the conflict still remain, with Thailand accusing Cambodia of planting landmines along their shared border.
Hello everyone, my name is Alex. I'm from Sweden. I saw the clashes on the news between Cambodia and Thailand, and I just want to let the world know there's a lot of false rumors going on on social media where they're saying that Thailand was the one
นี่คือการกระทำที่ทั่วโลกมองว่าไม่ยึดหลักการไม่สนกฎหมายระหว่างประเทศ แม้แต่พลเมืองจีนที่อยู่ในไทยก็ออกมายืนเคียงข้างคนไทย โดยมีการแปลข้อความภาษาจีนที่กล่าวหาว่า กัมพูชาทัศนคติแย่ บิดเบือนความจริง และบางคนถึงขั้นระบุว่ากัมพูชาคือหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงโลก ซึ่งสะท้อนภาพลักษณ์เชิงลบที่กัมพูชาถูกกล่าวหาอย่างกว้างขวางมากครับ และนี่คือประเด็นร้อนที่เชื่อมโยงกันอย่างไม่แยกออกจากกันครับ แหล่งข้อมูลทั่วโลกได้ออกมาเปิดเผยถึงข้อกล่าวหาที่รุนแรงมากว่า กัมพูชาคือผู้นำของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงโลก มีคอมเมนต์หลายอันระบุชัดเจนว่าเป็น Country of Scammers และเป็น the largest call center gang base in the world แถมยังเป็น Money Laundering Hub หรือศูนย์กลางฟอกเงินอีกด้วย ข้อกล่าวหานี้รุนแรงถึงขั้นที่ผู้แสดงความคิดเห็นบอกว่า กัมพูชาคือประเทศคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงทุกอย่าง และมีการตั้งข้อสังเกตว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาออกข่าวเอง ปลอมทุกเรื่อง ความเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมทางดิจิทัลนี้ถูกนำมาเชื่อมโยงกับปัญหาด้านความน่าเชื่อถือโดยตรง ผู้ใช้หลายรายระบุว่ากัมพูชาคือ Land of Fake News และเป็นประเทศที่โกหกตอแหล พฤติกรรมการโกหกถูกมองว่าฝังอยู่ในกมลสันดาน ตามที่ผู้ใช้ออนไลน์กล่าวถึงครับ แม้ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาจะมีรากฐานที่ซับซ้อน แต่ในสถานการณ์ตึงเครียดนี้ เสียงจากนานาชาติจำนวนมากได้ผนึกกำลังเพื่อสนับสนุนประเทศไทย ใจความหลักคือการฟันธงว่ากัมพูชาคือฝ่ายที่เปิดฉากโจมตีก่อน และใช้การบิดเบือนความจริง มุมมองเหล่านี้จากนานาชาติจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับจุดยืนของไทยในสายตาโลก ว่าไทยเป็นฝ่ายที่ต้องป้องกันตนเอง และความน่าเชื่อถือของกัมพูชาจากประเด็นสแกมเมอร์ยิ่งตอกย้ำถึงความไม่น่าเชื่อถือในการสื่อสารทางการทูตด้วยครับ ยิ่งไปกว่านั้นในมิติของนโยบาย ยังมีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจจากนักการเมืองไทยบางส่วน ที่มองว่าการแก้ปัญหาความตึงเครียดชายแดน ไม่ควรใช้เพียงแนวทางทางการทหารเท่านั้น แต่ต้องใช้การทูตควบคู่ไปกับการปราบปรามสแกมเมอร์ด้วย เรามาลองฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ซึ่งแอดมินได้ไปรวบรวมมาจากหลายแหล่ง พวกเขาพูดถึงเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง ไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกจากคนญี่ปุ่น เขาบอกว่า เราคนญี่ปุ่นไม่เชื่อข่าวจากกัมพูชา แล้วก็มีคนไทยเข้ามาขอบคุณเป็นจำนวนมาก เจ้าของคอมเมนต์ก็มาบอกอีกว่า พวกเราชาวญี่ปุ่นอยู่เคียงข้างประเทศไทยเสมอ คนไทยสู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในฐานะคนญี่ปุ่น ขอบคุณที่รายงานข่าวโดยอิงจากข้อเท็จจริง และเผยแพร่ความจริงให้โลกได้รับรู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทำไมไทยถึงมีปัญหากับประเทศต่างๆ รอบๆ ข้างตลอด หรือ Thailand ดีเกินไป มีคนมาตอบในคอมเมนต์นี้ว่า เมียนมากำลังทะเลาะกันเอง และเผลอทิ้งระเบิดใส่ประเทศไทย ไทยจึงตอบโต้ด้วยการเตือนให้เมียนมาระมัดระวังอาวุธ เหตุการณ์นี้คล้ายกับกรณีที่กัมพูชาทิ้งระเบิดใส่ลาวระหว่างสงครามกับไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กัมพูชาเป็นฝ่ายโจมตีไทยก่อน เพราะไทยปราบปรามพวกมิจฉาชีพ ส่งผลให้รายได้ของกัมพูชาลดลง พวกเขาจึงใช้ชายแดนเป็นฉากบังหน้า เพราะแหล่งรายได้หลักมาจากพวกมิจฉาชีพ นี่เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วน แอดมินไม่สามารถอ่านได้ทั้งหมด นี่แสดงให้เห็นว่าปัญหาสแกมเมอร์ไม่ได้เพียงการเป็นแต่อาชญากรรม แต่เป็นประเด็นด้านความมั่นคงและอธิปไตยที่เชื่อมโยงกับความขัดแย้งระหว่างประเทศในปัจจุบันอย่างไม่แยกออกจากกันเลยครับ ถึงเวลาที่ต้องเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดโกหกเสียที ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าใครมีแนวทางดีๆ ที่จะตอบโต้สถานการณ์ความขัดแย้งนี้ ก็แนะนำกันเข้ามาได้ครับ หากใครที่อยากสนับสนุนช่องรักไทยให้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ ต่อไป ก็สามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ทีมงานจะดีใจและขอบพระคุณทุกการสนับสนุนครับ และนี่คือรักไทย ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวดีๆ จากผู้คนทั่วโลกที่พูดถึงประเทศไทยของเรา เพื่อให้คุณเห็นประเทศไทยในมุมมองที่น่าภาคภูมิใจที่สุดครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องรักไทย เพื่อร่วมส่งต่อความภูมิใจของคนไทยไปด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
ขอเชิญชื่นชม ประเพณีทั่วแคว้น หลากมิติ สี่ถิ่นแดนผืนแผ่นดินไทย
อาหารและศิลป์งดงามตรึงใจทุกที่ นี่คือเสน่ห์ไทยที่รอให้เราได้ค้นเจอ
รักษ์ไทย พร้อมร่วมสืบสานรักษา สิ่งดีงามของบ้านเรา มรดกของชนชาติ สานศรัทธาอันงดงาม ความภูมิใจอยากให้โลกได้ร่วมเชยชม
อาหารและศิลป์งดงามตรึงใจทุกที่ นี่คือเสน่ห์ไทย
ขอบคุณที่ร่วมเดินทาง รักษ์ไทยจะขอร่วมรักษา เรื่องราวงามค่าของไทยเอาไว้